ทาง Viture หรือว่าบางคนอาจจะอ่านว่า Viture ก็ได้นะครับ ได้ส่งแว่นตัวนี้มานะครับผมเป็นแว่นรุ่นใหม่นะ Luma Pro นะครับลุงแมวลองใช้ไปกับทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เล่นกับตัวเกม Nintendo Switch เนอะ Mario Kart เล่นเกม Switch กับคุณแฟนเนอะเล่นกับเกมที่เอ่อเป็นสตรีมมิ่งนะครับ PlayStation ห้า ลองเสียบดูหนังพร้อมคุณแฟนเนอะอ่ะแล้วก็ดูหนังส่วนตัวนะครับผมก็ใช้เวลาร่วมกับเขาเนี่ยน่าจะประมาณสัปดาห์กว่าๆแบบเข้มข้นประมาณหนึ่งนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากจะมาแบ่งปันว่าเจ้าตัว Viture Luma Pro เนี่ยนะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบนะเชื่อว่าหลายคนจะสงสัยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีคำถามแน่นอนว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบนะกับตัวเก่า Pro เอ็กซ์ อาร์ นะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Luma นะอ่ะมันต่างกันยังไงแบบไหนบ้างนะครับผมมีแว่นแบบนี้ใช่ไหมแล้วในแว่นเนี่ยเขาจะมีจอนะครับ จอขนาดใหญ่นะครับเนี่ยเอียงเห็นไหมมันจะแว่นนี่มันไม่ใช่แว่นตรงๆนะแต่มันมีตัวเอ่อตัวจออยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกับเขาจะยิงแล้วก็สะท้อนเข้ามาที่ตัวตาเรา เพราะฉะนั้นในแว่นเนี่ยมันมีตัวจออยู่ด้วยนะครับ Luma ตัวใหม่เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิ้วนะ ตัวแว่นตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเอาเสียบนะกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมเนี่ยมี Display Port นะ หมายถึงว่าเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แต่ว่าสามารถทำหน้าที่เป็นตัว Display Port ได้ อย่างเช่นว่าลุงแมวใช้ตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็รู้สึกว่าเสียบได้นะครับ เช็คดีๆนะ บางรุ่นใช้ได้นะครับ บางรุ่นใช้ไม่ได้ เช็คก่อนว่าพอร์ต ยู เอส บี ซี ของท่านผู้ชมเนี่ยมันคือ Display Port หรือเปล่านะครับ เหมือนกันนะ ตัวแท็บเล็ตก็ต้องเป็น ยู เอส บี ซี ที่รองรับตัว Display Port ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบกับพวก PC พกพาอย่างเช่นตัว Steam Deck อันนี้เสียบออกแน่นอนนะครับ เพราะมันมี Display Port นะ หรือว่าตัวเอ่อ Rog Ally X อันนี้ก็ลุงแมวใช้อยู่เป็นประจำก็เสียบออกนะ Rog Ally แล้วก็เชื่อว่าพวก Lenovo Legion Go นะครับผม msi claw PC พกพาทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัว ยู เอส บี ซี เป็น Display Port อยู่แล้ว อันนี้เสียบปุ๊บก็ออกเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ ท่านผู้ชมก็จะมีจอขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิ้ว สิบหกต่อสิบ อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะเอาเสียบกับตัว Nintendo Switch สอง นะครับ ตัว PlayStation ห้า หรือว่าเครื่องพกพาอื่น เช่นตัว PC ที่อาจจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะท่านผู้ชมต้องต่อเชื่อมกับตัว Mobile Dock Pro นะครับผมซึ่งขายแยกนะครับ แต่ข้อดีเนี่ยก็คือว่ามันจะมี สอง พอร์ตนะคือต่อออกแว่นได้ สอง อันนะครับ หรือว่าจะต่อแว่นอันนึง ต่อจอพกพาอันนึงก็ได้ ซึ่งลุงแมวก็ลอง test มาแล้วนะเอ่ออันนั้นเดี๋ยวทำรีวิวแยกออกไปนะครับ แต่ว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะ เพราะว่าลุงแมวสามารถใส่แว่นอันเนี้ยไปกับคุณแฟนนะไปนั่งตามสถานที่ต่างๆนะร้านกาแฟนี่ที่ลองไป test นะ แล้วก็ใส่แบบว่าเออแว่นตัวเนี้ยแล้วก็ดูนะ ดูซีรีส์ไปพร้อมกันได้เลยนะครับสองคนนะแล้วก็คนหนึงก็ดูจอแบบว่าส่วนตัวใช่ไหมร้อยห้าสิบกว่านิ้วก็ถือว่าสะใจทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถมีเสียงส่วนตัวไม่รบกวนคนอื่นมันเร่งมันเร่งเสียง เนี่ยมันเร่งเสียงตรงแว่นเนี่ยนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยมันก็ได้ยิงไปที่ตัวหูเรานะมันก็ไม่ได้ดังมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดไม่ดังนะ แต่เราได้ยินเนี่ยก็เสียงก็จะไม่ไปรบกวนคนอื่นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ตัวเอ่อ headphone หรือว่าไม่ต้องใส่ตัว เอ่อ in-ear ก็ได้นะ ก็จะได้ยินถือว่าโอเคทีเดียว แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ลุงแมวใช้นะก็คือไปทดสอบนะครับ ต่อเชื่อมกับตัว controller ของเขานะ แปด BitDo นะครับ ที่ทำร่วมกับ Viture ตัวนั้นนะก็เป็น controller ที่สามารถเสียบกับเจ้าตัวแว่นนี้ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นแบบเกมมือถือนะที่หน้าจอขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าในเคสของลุงแมวเนี่ยลุงแมวมาสตรีมมิ่งนะเล่นกับตัว PlayStation ห้า นะ โดยที่ไม่ต้องต่อสายนะครับ ก็คือใช้ตัว controller ตัวนี้แล้วก็ใช้แว่นตัวนี้นะ คุณภาพของการ stream เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะอ่าหรือว่า GeForce Now เนี่ยนะครับ แต่ว่าในภาพรวมก็ใช้ได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะนี่คือมันคือจอ ความบันเทิงส่วนบุคคลเนะขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ Luma นะลอยอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมมี เอช ดี อาร์ ด้วยเป็น โอ แอล อี ดี เนอะรุ่นเนี้ยนะครับ อันแรกก็คือมันเป็น สิบหกต่อสิบ เท่าที่ลุงแมวไปเปิดอินเทอร์เน็ตของเมืองนอกมาลุงแมวน่าจะเข้าใจถูกนะ สิบหกต่อสิบ นะครับผมก็คือสัดส่วนของหน้าจอเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะ สิบหก คือด้านนี้นะ สิบ คือด้านนี้นะ ด้านแนวตั้งเนี่ยสูงขึ้นนะ สิบหก ใช่ป่ะ ต่อ สิบ ก็คือสูงขึ้นนะ พื้นที่แสดงผลเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะ เขาเคลมว่ามันก็เลยใหญ่กว่าเนาะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิ้วนะครับผม แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ตัวเนี้ยใช้จอที่ทำร่วมกับ Sony นะครับผมใช้จอของ Sony แล้วก็มันชัดถามว่าชัดขึ้นไหมชัดขึ้นนะ ถามว่าตัวเก่ามันแย่มันไม่ได้แย่ตัวเก่านี่ลุงแมวก็คิดว่ามันเป็นสุดยอดแห่งประสบการณ์อยู่แล้วนะ แต่ว่าเจอตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะชัดขึ้นกว่าเดิมอีกนะ อย่างรู้สึกได้นะครับ ท่านผู้ชมเลือก สอง อันวางด้วยกัน ท่านผู้ชมจะบอกได้ทันทีว่าตัว Luma Pro ตัวเนี้ยมันชัดขึ้นนะครับ มันมันชัดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ หก ดี โอ เอฟ นะเขาก็บอกว่าอันนี้มันช่วยลดการ motion sickness นะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าในเชิงของภาพเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าอันนี้เด็ดมากนะครับ ในเชิงของตัวเสียงนะเขาทำร่วมกับตัว Harman นะครับ Harman หรือ Harman เนอะแล้วก็เสียงเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนอะมันมีมิติเสียงที่ดีขึ้นนะครับ เสียงนุ่มขึ้นไม่แบนนะถือว่าโอ้ดีดีเลยนะครับ คือครบจบนะในในตัวเดียวภาพก็ดีเสียงก็ดีใช่ไหมขาแว่นเนี่ยมันมันกางออกได้เยอะขึ้นนี่เห็นไหมก่อนหน้านี้ก็กางได้นะ ถ้าท่านผู้ชมดูรุ่นเก่านะครับ มันก็จะกางได้ประมาณหนึ่งเนี่ยนะดึกดึกดึกแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมใส่อันเนี้ยมันก็จะกางได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วว่าหน้าอ้วนหน้าผอมนะแบบลุงแมวหน้าอ้วนเนี่ยก็ไอตัวเนี้ยก็จะช่วยได้ flexible และที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งนะคือตรงนี้นะครับ เนี่ยรุ่นเก่าทำไม่ได้นะ เนี่ยนะครับ ปรับตัวเนี้ยนะ ซึ่งพอมันปรับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราสวมใส่ได้สบายขึ้นนะปรับมุมแล้วมันแล้วมันแยกกันสองขามันไม่ได้ไปพร้อมกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมเนี้ยท่านผู้ชมจะปรับด้านขวาเนี่ยปรับแบบนึงก็ได้เนาะด้านนี้ท่านผู้ชมจะปรับอีกแบบนึงก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยกับแกบกับแกบเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะบิดไปบิดมาได้ตามหน้าเราเอาที่เราถนัดนะครับซึ่งตัวนี้รุ่นเก่าทำไม่ได้นะอันนี้ดีนะอันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะครับผมที่มันเป็นฟีเจอร์ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะก็คือปรับหมุนตรงนี้นะสามารถปรับสายตาได้นะครับก็เขาบอกว่าค่าสายตาเนี่ยได้ปรับสูงสุดเนาะสี่ร้อยนะครับโดยที่ไม่ต้องวัดซึ่งอันเนี้ยคุณแฟนเนี่ยใส่แว่นหนาพอสมควรนะอ่าแล้วพอเขาได้ลองใช้เนี่ยเขาก็รู้สึกเจ๋งมากนะเขารู้โอ้โหแบบเฮ้ยมันดีอันนี้มันดีซึ่งอันนี้รุ่นเก่าก็มีนะมันยังแก้ pain point ไม่ต้องใส่แว่นซ้อนแว่นนะอันนี้ถือว่าสุดยอดแต่ถ้าเกิดเกินสี่ร้อยแน่นอนว่าก็สามารถตัดเลนส์สายตาใส่ซ้อนเข้าไปได้เออลุงมาเอียงนิดหน่อยนะก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัวอะไรซ้อนไปเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือวัสดุเนี่ยมันเป็นใสๆท่านผู้ชมดูมันจะเห็นเป็นแบบเนื้อเห็นไหมอ่าเป็นใสทะลุนะครับมันจะมีไฟนะคอยบ่งบอกสถานะการทำงานต่างๆขึ้นมาถ้าเกิดเราเสียบตัวแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับแล้วก็นี่ก็จะมีชัตเตอร์ตรงนี้นะเห็นไหม มืดทึบอันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความเจ๋งก็คือชัตเตอร์ตรงนี้มันขึ้นมาในจอบอกด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยม่านตรงนี้นะปิดหรือเปิดนะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่เห็นนะไอตัวชัตเตอร์ไอตรงม่านเนี่ยนะเขาเรียกว่า electrochromic film นะครับเป็นฟิล์มเปลี่ยนได้สองระดับทึบและใสนะแล้วก็ที่สำคัญคือรุ่นตัวนี้มีเซ็นเซอร์ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็สามารถเอาเป็นกล้องได้นะท่านผู้ชมสามารถเอาเสียบนะกับมือถือแล้วก็ถ่ายเป็นกล้องคล้ายๆเป็น พี โอ วี นะเอาไว้ถ่ายถ้าใครใช้รีวิวนะถ่ายอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็แต่ว่าจริงๆหน้าที่ของมันเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้เป็นกล้องหรอกมันเอาไว้สำหรับ detect แสงนะแล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับเพื่อจะได้ทำงานได้ work ขึ้นนะลุงแมวไม่แน่ใจว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับดีไซน์มาให้เราแบบใช้มือแบบว่ามือเปล่าเนาะในการที่จะควบคุมอะไรบางอย่างเท่าที่ไปดูข้อมูลของฝั่งเมืองนอกมาเนี่ยมันเริ่มมีการพูดถึงตัวนี้กันแล้วนะครับก็อันนี้อันนี้แปะว่าเขาไม่ได้บอกนะอันนี้ลุงแมวไป search มาเองซึ่งอาจจะมีหรือก็ไม่มีก็ได้นะแต่เท่าที่ดูน่าจะมีแนวโน้มเป็นแบบนั้นที่ติดจมูกนะครับอันนี้ก็ถูกปรับปรุงมานะว่าที่ติดจมูกเนี่ยก็อันเก่ามันต้องเสียบๆเข้าๆออกเป็นเหมือนระบบสลักใช่ไหมอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับดึงออกก็จะง่ายขึ้นนะน้ำหนักตัวนี้เจ็ดสิบเก้ากรัมนะครับอืมอันนี้ตัวเก่าประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าใส่ตัวใหม่นะลองดู โอ้ ตัวใหม่อาจจะเบากว่านิดนึงหรือเปล่า คือตัวใหม่เนี่ยเนื่องจากไอ้ขาเนี่ยมันกว้างกว่านะแล้วมันก็บิดพับอะไรได้อะไรเงี้ย balance น้ำหนักมันก็เลยเปลี่ยนนะลุงแมวก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเบากว่ากันหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าใกล้เคียงกันแล้วกันใกล้เคียงกันแล้วกันนะแต่ว่าความไอเนี่ยก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันก็สะดวกสบายมากขึ้นทีนี้ในเชิงระบบเสียงเนี่ยก็ อย่างที่พูดไปแล้วว่าระบบเสียงเนี่ยก็ทำกับฮามานใช่ไหมก็เสียงได้ดังขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงมีมิติขึ้นนุ่มขึ้นนะ อันนี้ก็รู้สึกได้จริงๆนะครับผม การใช้งานในโลกจริงนะ เท่าที่ลองใช้มาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ในความเป็นจริงเอ่อฟีเจอร์อันเดียวที่ลุงแมวไม่ได้ลองเนี่ยก็คือฟีเจอร์ของการเสียบกับตัว PC แล้วก็ใช้เป็นจอที่สองนะหรือว่าใช้เป็นจอแรกนะครับ คือลุงแมวก็พยายามอยู่เหมือนกันแหละกับตัวโทรศัพท์มือถือเนอะแต่ว่าเอ่อลุงแมวไม่มีคีย์บอร์ดนะครับรุ่นที่มันใช้งานกับตัวโทรศัพท์มือถือของลุงแมวที่เป็นไร้สายได้อะก็เลยไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะแต่จริงมันก็มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจในแง่ที่ว่าพวกเราลองจินตนาการนะว่าถ้าเกิดใครมีโทรศัพท์มือถือรุ่นที่มันแบบแรงๆหน่อยนะแล้วก็มีเมาส์ที่เป็นบลูทูธใช่ไหมคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธเนอะแล้วเราก็พกไปที่ต่างๆนะแล้วบางทีเราอาจจะต้องการทำงานแบบเร่งด่วนเงี้ยเราก็แค่เอาแว่นตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียบแล้วก็ใช้เป็นจอ อันนี้ลุงมาไม่ได้ลองนะ แต่ว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเพื่อความบันเทิงเนี่ยเราก็จัดเต็มนะจัดเต็มนะครับ ที่จะเฉิดฉายที่สุดนะ ก็ไม่ว่ายังไงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือนะ แล้วก็ใช้เป็นจอนะ ความบันเทิงส่วนบุคคลนะครับผมที่ก็แบบว่าเหมือนกับว่ามันจะแบบเต็มๆอ่ะต่อปุ๊บนะเราจะได้เห็นจอขนาดใหญ่รออยู่นะครับผมลุงแมวลองใช้ดูนะทั้งในพื้นที่ระหว่างรอคุณแฟนไปทำธุระเนาะใช้ในรถนะครับ ซึ่งสว่างมากๆนะสว่างจ้าเลยนะครับ ก็สามารถเปิดตัวชัตเตอร์ตรงนี้นะตัวม่านตรงนี้นะให้มันทึบเนาะแล้วก็ดูได้สบายนะครับ หรือว่าเราจะเร่งแสงเนี่ยก็แสงนี่ก็โอ้โหแบบสว่างมากนะสว่างจนรู้สึกว่าเอ่อบางทีก็ถ้าเปิดสุดนี่อาจจะสว่างเกินไปด้วยซ้ำนะครับ คือสู้แสงได้เหลือเฟือเนาะเสียงก็เรียกได้ว่าในแว่นแบบ smart glass ต่างๆนี่ก็เป็น smart glass เนาะตัว Luma Pro เนี่ยเป็นเสียงที่โอเคมากเลยนะครับ เสียงดังมากพอนะแล้วก็เสียงมีน้ำมีนวลมากขึ้น อันนี้รู้สึกได้นะพอมันปรับไอ้ตัวเนี้ยเนาะมันปรับเนี่ย แบบนี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้ใส่ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ในรถนี่ก็สบายมากนะใช้ลองไปใช้ที่ร้านกาแฟก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในพื้นที่ที่ คนเยอะนะครับ เราก็สามารถหรี่เสียงนะเอาที่เราได้ยินแต่ว่าไม่รบกวนคนอื่นนะครับ คนอื่นไม่ได้ยินเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์สำคัญเหมือนกันก็คือว่าเราสามารถจะแบบนั่งที่ทำงานนี้นะนั่งบนเก้าอี้แบบนี้เนาะแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ เนี่ย นั่งดูไปแบบนี้มันก็แค่นี้เองนะก็มีสายอีกอันหนึ่งใช่ป่ะต่อมานะครับ ก็แค่นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เอ่อไปนอนก็ได้นะ นอนเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า คุณแฟนเล่นโยคะอยู่ใช่ไหมแล้วก็ลุงแมวก็ไม่อยากกวนนะถ้าเกิดสมมติเปิดทีวีหรือว่าเปิดคอมอย่างเงี้ยมันก็ต้องใส่หูฟังก็ขี้เกียจนะจะเปิดลำโพงก็เสียงดัง ก็ลุงแมวก็เลยใช้เจ้าตัว Luma ตัวเนี้ยนะครับ ไปนอนที่ที่นอนนะแล้วก็เปิดดูอะไรนะสาวคอสเพลย์ <laughs> การ์ตูนเปิดดูการ์ตูนไปด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อ สามารถนอนดูได้สบายเลยนะ ไม่ได้มีปัญหาถ้าเกิดนั่งบนที่นอนแล้วก็เอนตัวไปอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าจริงๆแว่นตัวเนี้ยมันใส่ได้นะ มันแนบกับหน้าเราประมาณนึงนะครับ ไปได้ถึงขนาดว่าใส่นอนนะ ใส่นอนนะครับ แล้วก็ตะแคงทางด้านเนี้ยนะ ถือว่าโอเคนะ อาจจะมีจัดท่านิดนึงนะครับ แต่ก็ใส่ได้เลยลงมาลองใส่ดูก็ใส่ได้นะครับ เสียงก็จะออกอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้ามาเป็นฝั่งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้นะเพราะว่ามันมีตัวสายมันมาด้วยนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะไปหัวแล้วก็จะไปโดนสายใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะรุ่นเก่านะรุ่นเก่า เวลาลุงแมวเดินทางนะ ไม่ว่าจะอยู่บนเครื่องบินนะครับ อยู่บนรถไฟนะ อยู่บนอยู่ที่โรงแรมนะครับลุงแมวเอาไปด้วยจริงๆนะคือถ้าทุกครั้งที่มีการเดินทางไกลเนาะแล้วเราจะต้องใช้เวลาไปกับนานๆนะไปรอไปอะไรเงี้ยไอตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับหรือแม้แต่การที่ท่านผู้ชมอยากจะไป Public Space นะไปร้านกาแฟไปที่ต่างๆเนอะแล้วก็อยากจะดูสื่อบันเทิงเอ่อแบบสะใจใหญ่ๆนะอ่าอยู่ในพื้นที่ต้องรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเนอะภาพเนี่ยแน่นอนว่าถ้าดูแอนิเมชันนี้สุดขีดมันคือ โอ แอล อี ดี เนอะสีสันอะไรใดๆนะแล้วเขาสามารถปรับได้นะโทนอบอุ่นก็ได้เนาะสีโทนเย็นก็มีนะครับมีมีหลายแบบให้ปรับ ซึ่งลุงแมวว่ามันเหลือเฟือเนอะแล้วก็เออจริงๆมันมีคอนเทนต์ สาม ดี เปิดได้ด้วยนะแต่ลุงแมวไม่ได้ลองนะครับการเล่นเกมนะแน่นอนเราเป็นช่องเล่นเกมนะ ต่อกับตัว Mobile Dock Pro เนี่ยแล้วก็เราเล่นเกม Nintendo Switch อ่ะถือว่าโอเคเลยนะลุงแมวเอาเล่นกับคุณแฟนสนุกมากนะครับเล่นกันสองคน Mario Kart นะก็ทำได้หลายอย่างนะเช่นคุณแฟนนั่งเล่นนะแล้วลุงแมวก็แค่นั่งดูก็ได้นะมันก็เหมือนกับมันมีสองจอถูกไหมแล้วก็ดูลุงแมวก็ใส่แว่นอันนึงคุณแฟนก็ใส่แว่นอันนึงเนาะหรือว่าเราเอ่อเล่นเองนะครับส่วนตัวคนเดียวนะต่อผ่านตัว Mobile Dock Pro เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะต่อกับ Nintendo Switch เนี่ยอันนี้ match เลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เอ่อ Nintendo Switch หนึ่งเนี่ยมันเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ใช่ไหมมันก็จะแตกๆหน่อยเนาะแต่ว่าพอเป็น Switch สองเนี่ยมัน match ทุกอย่างนะครับก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เอช ดี อาร์ นะแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับซึ่ง match กับตัวแว่นตัวนี้มากนะครับก็ท่านผู้ชมก็จะมีจอ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านิ้วรออยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครกลัวว่าจะเวียนหัวอะไรใดๆเนี่ยลุงแมวรู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่านะลุงแมวรู้สึกว่าบนรุ่นใหม่น่าจะไม่เวียนหัวเท่านะครับคือเวียนหัวน้อยลงนะคิดว่าอันนึงเพราะว่าสัดส่วนเป็น สิบหกต่อสิบ นะก็ทำให้มันเหมือนกับเวลาเราดูอ่ะตัวจอเนี่ยมันไกลกว่านะไปถึงว่าเริ่มต้นนะครับออพอเสียบปุ๊บออกเลยเนี่ยตัวจอเนี่ยมันไกลกว่ารุ่นเก่านิดนึงมันจะรุ่นเก่าเหมือนมันจะล้นเข้ามาเนาะแต่แน่นอนว่าตัว Switch เนี่ยมันก็สามารถปรับขนาดตัวจอได้แหละก็มันก็จะค่อยๆเล็กลงนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เราปรับตัวจอรู้ไหมเข้าใจว่า resolution มันก็ ลดลงไปด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้ามองในการเล่นเกม Nintendo Switch อ่ะตัวเนี้ยถือว่าทำได้ดีนะรุ่นใหม่เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับตอบโจทย์สเปคของตัว Nintendo Switch สอง เลยนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดใครใช้ Nintendo Switch หนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะมันก็เสียบออกเหมือนกันนะครับผมก็แล้วก็ได้ประโยชน์จากการใช้ตัวเอ่อจอ โอ แอล อี ดี นะเพราะว่าจะเล่นเกมแบบที่มันเป็นการ์ตูนการ์ตูนได้ดีนะอันนี้คือเล่นกับ Nintendo Switch นะครับส่วนเล่นกับตัว PlayStation ห้าเนี่ยลุงแมวลอง test นะครับกับตัวเอ่อตัวจอย แปด บิต โด นะแล้วก็สตรีมมิ่งมาผ่านตัวโปรแกรม พี เอ็กซ์ Play นะสไตล์เกม PlayStation ห้าสำหรับลุงแมวที่ลุงมาเล่นเป็นประจำเนี่ยมันจะเป็นเกมที่อย่างเช่นที่ลอง test คือ Death Stranding เนี่ยมันก็จะวิงเวียงนิดนึงนะครับแต่ก็คล้ายๆกันก็คือว่าเราสามารถปรับตัวขนาดจอนะบน PlayStation ห้า ได้นะครับปรับพื้นที่แสดงผลซึ่งอันนี้มันเจ๋งตรงที่เราแค่ต่อโทรศัพท์มือถือใช่ไหมแล้วก็ดาวน์โหลดแอป พี เอ็กซ์ Play มานะครับแต่แน่นอนว่าจะต้องมี setup ตัวแอปของตัว Viture ด้วยนะครับในแอป แปด บิต โด Ultimate นะครับแล้วก็ Viture Game Pal นะครับโหลดมาด้วยนะแล้วก็ใช้ตัว พี เอ็กซ์ Play ตัวเนี้ยนะแต่อันเนี้ยเดี๋ยว setup เนี่ยเดี๋ยวมันมีในวิดีโออื่นที่ลุงแมวรีวิวตัว controller นะแต่อันนี้บอกคอนเซปต์ก่อนนะครับว่ามันใช้ได้นะแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับมันก็คือ Remote Play นั่นแหละพูดง่ายๆนะแต่ว่ามาต่อออกจอของ Viture นะครับที่ลอยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่านิ้วถือว่าโอเคนะครับประสบการณ์ที่ได้ก็เหมือนเราเล่นเกมจอใหญ่ๆซึ่งแน่นอนว่าใครเอามาเล่นแบบ Black Myth หรือว่ามาเล่นอะไร Monster Hunter อะไรเงี้ยอาจจะเวียนหัวนะแต่อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดทนไม่ไหวนะเป็น motion sickness นะครับเอ่อแต่ว่าถ้าเกิดเล่นเกมวางแผนอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วแล้วก็เหมือนที่เขาโฆษณานะว่าตัวเนี้ยรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็น หก ดี โอ เอฟ นะครับซึ่ง motion sickness เนี่ยก็จะน้อยลงนะเปรียบเทียบกับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเวียนหัวน้อยลงนะแต่ไม่รู้ว่าอันนี้อุปทานหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เป็นความรู้สึกที่ลอง test เนอะถามว่า happy ไหมนะ happy มากนะครับถ้าเทียบกันสองอันเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยก็เป็นการพัฒนาปรับปรุงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเหมือนกันแต่ถามว่าดีขึ้นมากกว่ารุ่นเก่ามันก็คือรุ่นปรับปรุงอ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหแบบเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าท่านผู้ชมซื้ออันเก่าก็ยังซื้อได้นะครับแต่ต้องดูราคาส่วนต่างรู้มาไม่รู้เขาจะวางไงนะถ้าเกิดส่วนต่างมันต่างกันไม่มากนะก็จัดตัวใหม่ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ส่วนต่างมันต่างกันเยอะนะเช่นลดครึ่งอะไรเงี้ยนะตัวเนี้ยเป็นราคาครึ่งหนึ่งของตัวใหม่นะนะอันนี้ก็น่าพิจารณาเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ว่ายังไงตัวใหม่เด็ดกว่าอยู่แล้วนะในทุกมิตินะครับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เขาให้มา มันจะมีตัว คล้ายเป็นปลอกตัวนี้นะสำหรับใส่กันกินผมใส่กันอะไรเงี้ยก็อาจจะพอช่วยได้แต่ว่ารุ่นใหม่ที่เขาส่งมาตอนนี้มันยังเป็นตัวอ่ะใส่ได้เหมือนกันเนี่ยก็จะประมาณนี้ นะครับนี่นะอันนี้คือถ้าใส่ไปแล้วมันจะเป็นยางเห็นไหมก็จะประมาณนี้นะแล้วก็อาจจะช่วยได้ไหมเดี๋ยวลองดูกัน ปั๊บหายไหม อ๋อ โอเค โอเค อ่าอ่าไอตัวยางเนี่ยก็ช่วยได้ประมาณนึง ไอตัวยางที่เรามาใส่ไปเมื่อกี้มันจะช่วยทำให้เอ่อ ไอตรงขอบตรงนี้มันไม่โดนหลังหูเราก็โอเค เพราะนั้นไม่รู้มีขายหรือว่ามีมาในชุดนะ แต่ว่าที่ลุงแมวได้มาตอนนี้อันนี้คือตัว demo อยู่นะครับ มันก็เลย อาจจะอุปกรณ์ไม่ครบครันนะอ่ะตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยก็อย่าลืมใส่กันด้วยมันช่วยได้นะครับ เนี่ยมันช่วยทำให้ไอปัญหาที่ลุงแมวพูดไปเนี่ยมันหายไปเลยนะเนี่ยอ่าไม่ไม่ควรจะใส่แค่นี้นะ แน่นอนว่าเอ่อลุงแมวขอขอบคุณทาง Viture อีกครั้งนะครับ ที่ส่งเจ้าตัว demo ตัวนี้มาให้ลองแล้วก็ได้มาทำคอนเทนต์กันนะครับ แล้วก็เขากำลังจะเปิด pre-order นะ ซึ่งวันที่วิดีโอตัวนี้ออกเนี่ย ก็น่าจะมี pre-order เปิดแล้วนะครับ แล้วลุงแมวก็ใส่ตัวเอ่อตะกร้านะไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ ใครสนใจไปส่องกันได้เด้อโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านไปแล้ว สวัสดีครับ